แล้วไอ้ผู้จัดการไอ้หมอนั่นนะ พี่เห็นมันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว มันจับมือถือแขนเมย์ โอบเอวเมย์เดินเข้าบริษัท
มาแล้วเหรอ
เมย์ ไปเร็วๆมาได้แล้ว
เออแป๊บนึงค่ะจะเสร็จแล้วเนี่ย
8:30แล้วนะ มันสายแล้วนะ
แป๊บนึงพี่ เออพี่ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นอ่ะพี่ไม่ต้องไปส่งฉันนะ
เอ้า
แล้วก็เอาเงินมาให้ฉันด้วย
ทำไมเหรอ
ฉันมีนัดกินข้าวกับเพื่อนตอนเย็นอ่ะ
แล้ว เพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย
จะเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายมันก็เพื่อนทั้งนั้นแหละพี่
อืมจริงหรือเปล่า
ก็จริงสิพี่หรือว่าพี่ไม่ไว้ใจฉันฮะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าใครจะกล้าไม่ไว้ใจเมย์สุดที่รักของพี่ล่ะ ฮะ
นี่เราจะไปกันได้หรือยังฮะ
เออเออไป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 
สายแล้วเนี่ย อีก10 นาทีเองอะนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่ไม้ขอบใจมากเลยนะที่มาส่งฉันอะ
จ้าสบายมาก บ๊ายบาย
มาแล้วเหรอ
จ้ะ
เย็นนี้เจอกันนะ
ได้ค่ะ
พี่กลับก่อนนะ
ค่ะ
นี่เมย์
หืม
แกทำแบบเนี้ยแกไม่กลัวแฟนแกจะรู้หรอ
โอ้ยลายนั้นน่ะเหรอมันก็จะตายมันคงไม่รู้หรอก
แต่ถ้ารู้ขึ้นมาล่ะแกจะทำยังไง แกไม่กลัวว่าแฟนแกจะเสียใจหรอ
นี่ยายตองแกไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันเลยเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหมฮะ
เรื่องของฉันเรื่องอะไร
ใช่ ก็หาแฟนใหม่ไง
นี่ ฉันเตือนแกด้วยความหวังดี แกก็ฟังฉันบ้าง ฉันอะสงสารพี่ไม้จริงๆที่มีแฟนแบบแก
นี่ แบบฉันแล้วแบบไหนเหรอ
ก็คบชู้ไง
เหรอนี่ยายตองถ้าเกิดแกอยากจะมีปากไว้กินข้าวนะหุบปากไปเลย ไม่งั้นฉันตบแกแน่ ทำงานต่อไปเลยแก
ช่างเถอะไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง
พี่โด่งคะ วันนี้กาแฟรสชาติอร่อยไหมคะ เป็นไงบ้างคะ
รสชาติกาแฟถึงจะอร่อยแค่ไหนอะแต่ก็สู้เมย์ไม่ได้หรอก
<laughs> พี่โด่งนี่ปากหวานนะคะ
แล้ววันนี้เมย์น่ะ จะจ่ายค่ากาแฟพี่ไหม
จ่ายให้สิคะ
น่ารักจังเลยน่ะ สวยน่ารักและใจดีอีกต่างหาก
แหมสำหรับพี่โด่งเนี่ย เมย์เต็มใจค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ อุ๊ย ตกใจหมดเลยอ่ะ นี่พี่ไม้ ทำไมพี่ถึงได้มานั่งรออยู่ตรงเนี้ย
ตกใจทำไม เหมือนไม่ทำอะไรผิดมา พี่ก็แค่มานั่งรอเมย์เป็นปกติเหมือนทุกวัน
แล้ว พี่มานั่งรอฉันทำไมอ่ะ
นี่เมย์ ไปกินข้าวกับผู้ชายมา
เปล่านะพี่ก็แค่เพื่อนอ่ะ พี่เป็นแค่แฟนฉันอ่ะพี่ไม่ใช่พ่อฉันซะหน่อยพี่จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ
เพื่อนที่ จับมือถือแขน กันได้เนี่ยนะ
แล้ว เอ้ย เท่าไหร่คะพี่
20
หนูมีแค่15 บาทได้ไหม
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ
คุณจ้า
เฮ้ย นั่นมันพี่เมย์แฟนพี่ไม้นี่หว่า มานั่งจับมือกับใครวะ ไม่ได้แล้ว
ไอ้น็อตมันมาฟ้องพี่ใช่ไหม มันอาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพี่
เมย์ พี่ว่าพอเถอะ หยุดแก้ตัวได้ละพี่ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นนะ แล้วไอ้ผู้จัดการไอ้หมอนั่นนะ พี่เห็นมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว มันจับมือถือแขนเมย์ โอบเอวเมย์เดินเข้าบริษัท นี่ไม่ใช่ชู้ ถ้าไม่ใช่ชู้เนี่ย เมย์ก็คงจะชอบหลงไหลมันมากเลยนะฮะ ถ้าชอบมันมากขนาดนั้นน่ะ เก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้า แล้วออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลย ฮะ
พี่ไม้ นั่นมันก็แค่เพื่อนอะ พี่โด่งเขามีเมียอยู่แล้วอะฉันจะไปชอบเขาได้ไงอะมันก็แค่เพื่อนอะ
ก็ใช่ไง ก็เพราะมันมีเมียอยู่แล้วไง เธอก็ยัง ล้าน มักง่าย ไม่รู้จักพอยังไปคบกับมัน ฮะ เธอรีบไปเลยนะรีบไปเก็บข้าวเก็บของออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่เสนียดจันไรในตัวเธอมันจะแปดเปื้อนหน้าบ้านฉันเนี่ย
ได้ เฮ้ย ลบ